สิ่งที่เป็นฉันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนมันไป
พี่ กลับไปอยู่บ้านแล้วเถอะ
รอดจะให้พี่กลับไปให้คนอื่นเขาสมน้ำหน้าทำไม อยู่อย่างเนี้ยก็ยังพอหาเงินได้ แล้วลูกพี่ล่ะ ถ้าพี่ไม่หาเงินอ่ะแล้วใครจะหาเลี้ยงมัน
ฉันไงพี่ ฉันเลี้ยงหลานได้ พี่ดูแลฉันมาตั้งนานแล้วต่อไปนี้ฉันจะดูแลพี่เอง ไอ้ดำมันก็หลานฉันฉันไม่ปล่อยมันอดตายหรอกนะ
เออน่ะ พี่ก็คงจะขายไปได้อีกไม่นานเท่าไหร่นักหรอก วันหนึ่งพี่ก็คงเลิกเองแหละ
แล้วจะรอจนกว่าไม่มีใครเอาเขาเหรอพี่ ทำไมพี่ไม่คิดทำอย่างอื่นบ้างหนทางมันมีอีกตั้ง108มันก็จริงนะมันอาจจะได้เงินน้อยกว่า แต่พี่จะได้ไม่ต้องไปฝืนใจนอนกับใครไง
พี่เดินมาไกลแล้วละรอด พี่ขอโทษที่ทำตามที่รอดขอไม่ได้
อะไรนะ บ๊อบเนี่ยเหรอมาหาอีบุญรอด เป็นไปไม่ได้คนอย่างอีบุญรอดนี่นะบ๊อบจะสนใจ มันต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบฉันนี่สิ
นี่นางสุนีอย่ามั่นใจในความสวยของตัวเองนักเลย ผู้หญิงเราก็เปรียบเสมือนดอกไม้นั่นแหละแต่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนเขาจะชอบดอกอุตภิษ
อีจู แกด่าฉันเป็นดอกอุตภิษเหรอ อีดอกหน้าวัว
ถึงฉันจะเป็นดอกหน้าวัวแต่ฉันก็ขายออกแต่หัววันนะจ๊ะ แน่ของแบบนี้มันไม่อยู่ที่ความสวยอย่างเดียวนะแต่มันอยู่ที่คารมลีลาว่าแซ่บหรือเปล่าอ๋อ ขอบอกเลยว่าลีลาฉันเนี่ยเลิศสแมนตันกว่าพวกหล่อนหลายเท่านะ
เหรอ
หรอนางจูลี่ ยังไงแกก็อย่าประมาทกันแล้วกัน อย่าให้ฉันรู้นะว่าปอกลอกแกจนหมดตัว ฉันเตือนแกแล้วนะ
รู้แล้วนะเจ๊ไหมคะ
Yeah.
I love you and you love me mom.
Absolutely.
ป๊า สุนีมาแล้วนะ สุนีคิดถึงบ๊อบจังเลยสุนีกลับมาหาแล้วนะ บ๊อบ บ๊อบ Open your door หน่อยสิสุนีมาหาแล้วสุนีคิดถึงบ๊อบนะ บ๊อบ เปิดประตูสิไว้ สุนีมาหาแล้ว เปิดสิไว้สุนีกลับมาแล้วนะ บ๊อบทำไมไม่เปิดประตูให้สุนี สุนีจะกอดแล้วนะบ๊อบ บ๊อบ โอ๊ย
Hey, Sunny, I'm available and I just got paid. Come on over here. ชอบกินฝรั่งไหม แซ่บหลาย
ทำไม พวกมึงวันเหรอ ฝรั่งอย่างพวกมึงอ่ะไม่ได้แอมกูหรอกเว้ย ป๊อบ ป๊อบอย่าโกรธสุนีเลยนะที่สุนีออกไปข้างนอกอ่ะสุนีก็แค่เหงาอ่ะก็เลยออกไปกับเพื่อน ป๊อบ ป๊อบอย่าหึงสุนีเลยนะ สุนีรู้นะ ว่าป๊อบอะ love สุนี very much
I ไม่ได้รักไม่ได้หึง you เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เรามีแค่เซ็กส์เท่านั้นเอง และ I ก็ให้เงิน you เรียบร้อยแล้วด้วย
บ๊อบ ทำไมบ๊อบพูดแบบนี้อ่ะ สุนีอุตส่าห์ให้ทั้งกายทั้งใจ I love you นะบ๊อบ not business โอเค
สุนี เมื่อไหร่ you จะออกจากบ้าน I เนี่ย
ป๊อบ ที่บ๊อบไล่สุนีแบบเนี้ย บ๊อบจะเอาอีบุญรอดเข้ามาอยู่ในบ้านใช่ไหม สุนี no way จ้ะ คนอย่างสุนีอ่ะจะไม่ยอมแพ้อีบุญรอดเด็ดขาด สุนีจะอยู่ที่นี่ อ๋อ สุนีลดเงินให้ก็ได้อ่ะ เหลือแค่เดือนละ 3,000 บาทโอเค นะหมอมนะ
เป็นเดือน I ไม่เอา ครั้งคราว I โอเค แต่วันนี้ไม่
Sunny, offer's still open.
อะไรยังไม่ชินอีก ตื่นเช้าทุกวันอยู่ละ
เฮ้ย นี่ อีสองตัวนั้นมันทำอะไรที่ร้านเราแต่เช้าวะ อย่าบอกนะว่ามันมาหาข้าวกินอ่ะ
ดูจากสภาพมันคงยังไม่ได้กลับบ้านนอนละมั้ง
อย่าไปสนใจเลยไปเถอะ
ไป
ไป
โอ๊ย
ไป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 
จะไปไหนบุญรอด โถ แย่งผัวชาวบ้านแล้วมึงคิดจะหนีไปง่ายๆอย่างนี้ได้ไงฮะ เมียตัวจริงเสียงจริงเขามาทวงคืนแล้วเว้ย
เจ้าค่ะเอ้ย ออกมาดูน้ำหน้าไอ้ผู้หญิงหน้าด้านหน่อยแล้วแย่งผัวชาวบ้าน โอ้ยต่อหน้าคนอื่นทำเป็นใสซื่อหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมเป็นเมียเช่าแต่พอเผลอไม่ได้มันก็ฉกไปกินหลังร้านนี่ ถ้ามึงนักแล้วก็มึงเดินเข้าไปในสนามบินโน่นให้ฝรั่งหัวดำหัวแดงน่ะ มึงแต่ไม่ใช่กับบ๊อบเพราะบ๊อบน่ะเป็นผัวกูเข้าใจไหมอีดำ
ผัวเหรอ แล้วไหนแล้วเมีย ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย ชาวบ้านร้านตลาดแถวนี้เขาก็รู้ รับเป็นรายวันไม่ใช่รายเดือน
ปากหมาเดี๋ยวกูตบล้างน้ำเลย
โอ้ยแทนที่จะเอาเวลามาตบฉันเนี่ยโน่นไปอ่อยเหยื่อแถวชายหาดโน่นได้เงินตัวเองไปเลย
ตายแล้ว มันด่าพวกเราว่าเป็นช็อกโกแลตชายหาดอะ
มึงไปจัดการมันสิ โอ้ยอีไอ้มึงเนี่ยเธอเลยกู
เอามึงอะ อุ้ยอีคนนี้มึงตบกูเหรอมึงตบกูเหรอ ไปเลย
อย่าลุกกันนะ
โอ้ยที่ไหนมาเห่ามาหอนร้านกูแต่เช้าว้ายตายนางรอดอีสุนี ร้านกูชิบหายหมดแล้วหยุด ร้านกูพังหมดแล้วหยุด หยุด
Hey, I heard shouting last night. Is that Suni?
Yeah, she came to the house without my invitation. I wanted her to leave, but she won't leave, man.
Why? Because you have a new girlfriend, right?
ใคร
บุญรอด
Hey, Will, come and take a look at this.
Yeah.
สิ่งที่เป็นฉันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนมันไป
พี่รอด สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะนางแวว อ้าวไม่ไปโรงเรียนเลยเอง
วันนี้หยุดอะจ้ะแม่ใช้ให้ทำงาน
โตเป็นสาวเป็นแซ่แล้วนี่อยู่ชั้นไหนแล้วล่ะ
จะจบมศ.3แล้วจ้ะแต่ว่าคงไม่ได้เรียนต่อจ้ะแม่ไม่มีตังค์ส่ง มาจ้ะแววช่วยถือ
อ๋อ อันนี้ข้าถือนี่ให้อันนี้หนักอันนี้หนักจ้ะขอบใจปะ
จ้า ทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะพี่
ไหวไหมเอง
จ้าไหวจ้ะ
ตาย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  อยู่กันตั้งหลายคนซื้อมาแค่เนี้ย
ก็ถ้าเอาไว้กินแค่บ้านนี้ไม่เอาไปกินบ้านอื่นด้วยมันก็พอ
อย่ามาพูดจามั่วๆแบบนี้นะของแค่เนี้ยบ้านฉันมีปัญญาซื้อกินไม่ต้องรอเศษเงินจากแกหรอกแหม ขอกินแค่นี้ทำเป็นพูดมาก
แหม ฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดมากเลยนะถ้าเจอไม่เอาของที่ฉันซื้อมาไปให้ญาติพี่น้องกินด้วยไอ้นิดๆหน่อยๆฉันไม่ว่าแต่ถ้ามันมากไปบ้านนี้ก็ไม่มีจะกิน ฉันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะหากินไปวันๆเหมือนกัน อะไร
ไปลูก อยู่แถวนี้แล้วรำคาญ
แหม กูพูดผิดตรงไหนวะ ผิด
พี่รอดจ๋า เดี๋ยวแววกลับก่อนนะจ๊ะจะไปตามแม่ด้วยจ้ะป่านนี้เสียไพ่ไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
มาขอบใจขอบใจ ฝากตามแม่ข้าด้วยแม่ข้ากับแม่เองนี่เข้าขากันดีเหลือเกิน
จ้ะ
มา
เอาไม่ให้ตัดไพ่เลยเหรอ
โอ้ยตัดทำไมตัดไปก็เสียดูไพ่เสียแล้ว
ปากเสียนะมึงนี่
เลย7 แต้มแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ดวงดีเหลือเกินนะวันนี้มากันนี่มึงลุ้นรอตำรวจหรือไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยปากเสียนะมา
แม่ตำรวจมา ตำรวจมา ไหนล่ะเฮ้ยไปไหน เฮ้ย อะไรล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูก่อนเดี๋ยว มึงได้เยอะแล้วไอ้ตีไหนไป
พี่รอด ฉันอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยอะพี่ ฉันเรียนจบมศ3แล้ว อยากไปเรียนต่อที่กรุงเทพ จะได้เชิดหน้าชูตาอย่างกับเขาบ้าง พี่รอดส่งฉันเรียนหน่อยนะจ๊ะ
ไอ้ที่เอ็งเรียนอยู่เนี่ย เอ็งสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์วะ
70บ้าง80บ้าง ก็ได้ที่2ที่3อะพี่
ไอ้สินเอ็งรู้ไหม ไอ้มหาวิทยาลัยเนี่ยปีหนึ่งเขารับแค่หมื่นกว่า แต่ข้าเห็นไอ้คนที่มันสอบแย่งกันเข้าไปเนี่ยไม่รู้จะกี่หมื่นต่อกี่หมื่นนี่จะสู้เขาได้เหรอวะ
โหพี่รอด ฉันยังไม่ได้สอบเลยพี่ พี่รู้ได้ไงว่าฉันจะสอบไม่ได้
ข้าเนี่ยไม่ได้ดูถูกเองนะไอ้สินแต่ข้าอยากให้เองรู้จักตัวเองให้ดี เรามันเด็กบ้านนอกจะไปสู้อะไรกับเด็กกรุงเทพเขาวะ แล้วถ้าเกิดเองสอบได้ ข้าจะเอาปัญญาที่ไหนส่งเสียเองเรียน ค่าใช้จ่ายกรุงเทพมันก็สูง เงินเดือนค่าแค่ 3,000 กว่านี่ต้องเลี้ยงคนทั้งบ้านอีก
แล้วพี่จะให้อนาคตฉันอยู่กับการทำนาอย่างเงี้ยเหรอพี่ ฉันอุตส่าห์เรียนจบมศ3เสียแรงเปล่าอ่ะ
เองเรียนสายอาชีพไหม ข้าว่าจบเร็วหน่อย ถ้ามีเวลาก็กลับมาช่วยทำนา ไอ้ทำก็เหมือนกันเดี๋ยวข้าจะพูดกับมันเอง
แต่ฉันไม่อยากทำไร่ทำนานี่พี่รอด น่าเบื่อจะตายอีทิ้งเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ แต่เกิดมาหางตามยังไม่มอง
เออเจริญ อยากอยู่กันสุขสบายทุกคน ถามหน่อยถ้าไม่ทำนาจะข้าวที่ไหนกินวะ
ถ้าลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานเจ๊กฮวยถ้าเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนถ้านอน
นี่ไอ้ทิ้งจะร้องเพลงถึงไหนวะเดี๋ยวก็ส่งไปเป็นนักร้องซะนี่
ก็ดีเสียพี่รอด ฉันชอบนะ นี่พี่รอด ฉันเสียงดีมาฉันจะร้องให้ฟัง <laughs> เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานเจ๊กฮวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจน <sighs> ดวงไม่ดีเหรอแม่วันนี้
เออสิวะ กำลังจะแก้มือซะหน่อยแม่ ตำรวจมาพอดีเลยเจ็บใจจริงๆเลยดีนะเนี่ยกูฝีตีนไม่ตกไม่งั้นโดนจับเข้าสังเตมคนอื่นเขาละ เฮ้ย
แม่ นางรอดมันมา
เอาอีรอดมาเหรอ
ใช่แม่เห็นนางเจอมันบอกว่า พอนางรอดมาเนี่ยมันก็บ่นแม่ใหญ่เลยว่าใช้เงินเปลือง ทั้งเล่นไพ่เล่นหวยซื้อยาแก้ปวดแล้วมันยังบอกอีกด้วยนะว่ามันจะไม่ส่งเงินให้แม่อีกแล้วอ่ะ
อีลูกเวรกำเริบใหญ่แล้วนะเงินแค่นี้ทำมาทวงบุญคุณกูเหรอ นั่นมันรถเท่าแก่นี่หว่า ตายละ เฮ้ยเดี๋ยวโตอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนดิวะ น่า
<laughs> อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
โอ้ยใช่จ้าสวัสดีจ้าเท่าแก่แม่ มาหาถึงบ้านเลยนะเดี๋ยวเข้ามานั่งก่อนสิจ้าให้โตไปเอาน้ำเอาท่าให้กินก่อนนะ อ๋อ ไปเอาน้ำเอาท่าให้เท่าแก่ดิ
จ้าแม่
<laughs> โอ้ย
พี่โตเท่าแก่มันมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน จะมาทวงเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่เนี่ยนะก็ไม่น่าเอานาไปจำนองกับมันเลยดอกก็แพงถ้าไม่มีตังค์จ่ายมันยึดเราเลยนะ
ว่าไม่ได้มาทวงลือนะอบุญหลายแต่นี่มันเลยกำหนดจ่ายดอกเบี้ยมาตั้งหลายเดือนแล้ว ว่าก็เลยมาเตือนลือ หรือคงจะไม่ลืมนะ
อุ้ยไม่ลืมหรอกแต่ขอเวลาอีกนิดนะเท่าแก่นั่งรอดเงินเดือนยังไม่ออกอ่ะนะ
แต่ลือผัดอ้วมาตั้งหลายเดือนแล้วหรือต้องหาเงินมาคืนว่าถ้าลือไม่หาเงินมาคืนว่าก็จะยึดที่นาลือแหละ
โอ้ยอย่านะอย่านะใจเย็นๆนะเท่าแก่นะฉันขอร้องล่ะถ้าเท่าแก่ยึดนาฉันน่ะฉันจะเอาที่ไหนทำกินนะนะเห็นใจฉันเถอะ
ว่าไม่รู้
เฮ้ย
กินน้ำก่อนนะจ๊ะเท่าแก่
นั่นสินั่นสิใจเย็นนะ
จะได้อารมณ์ดีๆจ้ะ
เท่าแก่นะ
คือ ฉันรับปากเท่าแก่นะ ว่าสิ้นเดือนนี้ฉันจะหาเงินมาใช้ดอกให้เท่าแก่ให้ได้เลย ถ้าฉันหาไม่ได้เนี่ย เท่าแก่ก็ยึดไปเลย
ไม่ได้ แม่ นาผืนนี้มันของพ่อนะเป็นสมบัติพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพี่โตคนเดียว
งั้นมึงก็หาเงินมาใช้เท่าแก่เขาสิวะ
แล้วใครมาเอาไปจำนองวะ
นี่อีรอด นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่เขานะ เอ็งไม่เกี่ยวนะ มีเงินก็ให้เถ้าแก่เขาไปก่อนเถอะนะ
ฉันไม่มี
นี่ อาบุญหลาย ถ้าลือยอมยกบุญรอดให้เป็นเมียอ้วนนะแต่เรื่องที่ทางเนี่ยเราคงจะคุยกันได้
เฮ้ย นางรอด ยอมเป็นเมียเถ้าแก่เขาหน่อยเถอะนะ พี่น้องได้สบาย
แม่ ฉันยอมตายดีกว่าเป็นเมียน้อยเถ้าแก่บ้าการนั่นนะ
โอ้มึงนี่ไม่ได้ดีเด่อะไรนักหนานะ มีคนก็อยากจะเลี้ยง น่าจะเป็นบุญของเองแล้วนะ ไอ้สินมันก็อยากเรียนกรุงเทพข้าจะได้ในหน้า ให้ชาวบ้านมาอิจฉาบ้าง
ไอ้เรื่องเรียนเนี่ยฉันคุยกับมันละไม่มีเงินก็ไม่ต้องเรียนมันไอ้มหาวิทยาลัยเนี่ย
อีลาด เอ็งมันใจร้ายนะเนี่ย ใจคอจะให้น้องดักดานอยู่กลางไร่กลางนาแบบเนี้ยเหรอฮะ เอ็งรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไอ้สินมันเรียนเก่ง มันอยากไปเรียนกรุงเทพอยากไปหาความเจริญก้าวหน้า แต่เอ็งกลับไม่ยอมส่งเสียมัน หัวจิตหัวใจเอ็งทำด้วยอะไรฮะอีรอด
แม่ ฉันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะแม่เดือนเดือนนึงเนี่ยเงินก็เกือบไม่พอใช้แม่ก็ต้องกินต้องใช้ทุกเดือนฉันจะไปเอามาจากไหนแม่
อุ้ยทุยเหม็นขี้ฟัน ไม่ต้องเอาข้ามาอ้างเลย อีแกเนี่ยไม่นานมันก็ตายแล้วเว้ย
โอ้ หนังเหนียวอย่างแม่ยมบาลไม่ถามหาง่ายๆหรอก
โอ้น้อยอีรอด แม่เชื่อไม่ละเว้นนะ ตายไปอ่ะมึงตกนรกแน่
โอ้ยแม่ คนอย่างฉันเนี่ยไม่ตกนรกหรอกอย่างน้อยนะฉันก็ทำงานหาเงินมาเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องไม่ใช่ลอยไปลอยมาล้างผลาญไปวันๆจิบหายกันหมด
อีรอด
ยังรอด มึงหยุดก่อนนะ รอด กูบอกให้มึงหยุดไงรอด หยุด แหม มึงนี่เป็นวอนซะแล้วนะ มาว่ากูผลาญเงินได้ยังไงกูก็ช่วยแม่ทำนาหาเลี้ยงแม่อยู่นี่ไง
แล้วที่เอานาไปจำนองเอาเงินไปเล่นไพ่เล่นไฮโลจนเขาจะมายึดที่นาพ่อเนี่ยไม่เรียกว่าล้างผลาญแล้วจะเรียกว่าอะไรวะ
อีรอดเอ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาพี่
ไอ้โต
ไม่เอาพี่
ไอ้โต
พี่รอไม่ได้ตั้งใจจะว่าพี่หรอกนะพี่ใจเย็นสิพี่
กูไม่ยอมไม่เย็นไปแล้วเว้ย ถ้ามึงไม่หยุดพูดเรื่องกูเนี่ยกูจะเอาเลือดหัวมึงออก น้องกับน้องเถอะวะ ให้เงินเดือนแม่เดือนละ100 200ถ้าเป็นเสียงดัง
ทุยทุยทุย ฉันไม่ได้ขายตัวนี่ถึงจะได้มีเงินเยอะ ฉันถามหน่อยไอ้ไม่กี่ร้อยที่พี่พูดมันใช่เงินหรือเปล่า พี่โตทำให้ได้ครึ่งหนึ่งของฉันก่อนแล้วค่อยมาว่าฉัน ทุกวันนี้ฉันไม่เห็นพี่ทำอะไรเป็นชิ้นที่เป็นอันที่มันสมกับเป็นลูกชายคนโตของบ้านนี้แหละ
โถ่
อะไร
พี่โตอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เจอไม่รู้สึกหรอกเพราะเจอเป็นเมีย เป็นเมียก็ต้องเข้าข้างผัวมันเกิดก้าววันยังค่ำนั่นไม่จริง
มันจะมากไปแล้วนี่นั่น
อะไรพอนี่มึงไม่อายชาวบ้านหรือไงฮะอีจอมเอาผัวงอกไปไปไป ไปอีโต ไอ้
นี่ของพี่เหรอวะ
อีรอดเอ้ย เรื่องเท่าแก่อย่าให้มันมากความไปหน่อยเลยนะ ไหนๆเองก็ไปทำงานอยู่ที่อู่ตะเภาแล้วอะ หาไอ้การสักคนสองคนเลี้ยงเหอะ มันไม่เสียหายหรอกนะอีรอด เขาพูดตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้ว ของแบบนี้มันไม่สึกไม่หลอหรอกนะ
แม่ คนที่แม่กำลังพูดดูถูก มันก็ลูกแม่เหมือนกันนะ
พี่รอด พี่รอด
ไม่ต้องมาปลอบใจเขาหรอกไอ้สินข้าชินละ ยังไงแม่ก็เป็นแม่ปุ้ยก็ช่างเขาเถอะ ไอ้เรื่องเรียนต่อของเอง เองก็คิดดูเองนะ
ฉัน
คิดให้ดีๆนะ ชีวิตมันเป็นของเองก็จริง แต่คนจนอย่างเรามันไม่มีทางเลือกนักหรอก มันจะเรียนอะไรก็ดูตัวเองด้วย ข้าเนี่ยก็ส่งเสียเองได้เท่าที่ข้าส่งได้เองเข้าใจไหม
บุญรอดไม่อยู่เหรอครับ
ถามทำไมล่ะคะ
ไอ้ว่ารสชาติมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนที่บุญรอดทำเขาทำอร่อย
อ๋อบุญรอดเขาลากลับบ้าน 2-3 วันนะคะ แต่ถ้าในช่างอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษอะบอกส้มเชงก็ได้นะคะเดี๋ยวส้มเชงจะทำให้กิน
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
สิ่งที่เป็นฉันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนมันไป เธอรักมันก็คือ